ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ วันนี้ทีมงานร้าน AOD Service นะครับ วันนี้ติดตั้งปั๊ม เป็นปั๊มซัมเมอร์ 1,100 วัตต์ของค่ายแฮนดูโร ท่อออก 2 นิ้วลดนิ้วครึ่งเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะหย่อนลึกได้ ตามน้ำได้นะครับบ่อนี้ลงไปทั้งหมด 10 เส้น PVC หรือ 40 เมตรนั่นเองนะครับณตอนนี้คิวน้ำที่ได้ก็คือ115 ลิตรต่อนาที คิดเป็นชั่วโมงก็ 6,900 ลิตรต่อนาทีก็ 6.9 คิวนะครับ เกือบ 7 คิวบอกได้เลยนี่ น้ำแบบนี้เลยนะครับ น้ำพุ่งๆนะครับ ลงทั้งหมด 10 เส้น PVC นี่นะครับ 10 เส้น PVC บ่อนี้น้ำสวยๆ งามๆนะครับ เจาะทั้งหมดน่าจะเป็น 70 กว่าเมตร มีปัญหารับประกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ เป็นยังไงบ้าง เปิดประมาณ 40 นาที ดูน้ำ 40 นาทีที่ได้ ดินประมาณนี้ นี่นะครับนี่ โครงสร้างแผงของเราเป็นเสาปูนหน้าสี่เหล็กกาวไนท์ 1.5 มิลหนาๆนะครับ นี่นะครับ นี่ แข็งแรงทนทานถาวรเหมือนเดิมนะครับ นี่ เหล็กอะ เดี๋ยวผมดูหัวแดงๆให้ เขาเรียกว่าเหล็กหัวแดงก็คือ 1.5 มิลนะครับ นี่ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ N clamp มิล clamp ในการล็อกเหมือนเดิม ไม่ได้เจาะแผงประกัน 10 ปีก็อยู่ 10 ปีนะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์นี่ แต่ไม่ประกันลูกหนังสติ๊กนะครับ บอกได้เลย ไม่ประกันหายนะครับ หายหมายถึงมันไม่มีในตรงนี้นะนี่หายก็คือเสีย เสียแบบไม่ใช่เสียแบบ <laughs> ก็คือว่าไม่มีอยู่ใน ที่ผมติดนะครับ นี่วันที่ติดตั้ง ช่างออดโซลาร์เซลล์นะครับ 0942493241 นะครับนี่ เดี๋ยวมาดูที่กล่องกัน อันนี้โวลต์นะครับอยู่ที่148โวลต์ RPM อยู่ที่ 3,300 รอบนะครับ ต่อนาที วิ่งเร็วมากเลยบอกได้เลย แอมนะครับแอมอยู่ที่ 7.5 แอม วัตต์อยู่ที่ 1,980 มา ประมาณนี้นะครับ 1,000 กับอีก 50 กว่าวัตต์นะครับนี่ ช่วงนี้ก็ช่วงประมาณบ่ายสอง เบเกอร์เหมือนเดิมนะครับซันทรีนะครับค่ายซันทรีนะครับนี่ เหมือนแวบๆเหมือนมีอะไรบังนะครับนี่หรือแดดหุบ นะครับนี่ นะครับ นี่เป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงที่ YouTube นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านหนองจิกนะครับตำบลหนองจิกอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ น้ำแบบนี้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ30,000นะครับ30,000 xxx ก็แล้วกันไปเนี่ย ขอไม่บอกนะครับไปเป็นพันเนี่ยขอไม่บอกนะครับ บอกแค่ว่า30,000บอกกลางๆก็30,000กว่าๆนะครับ นี่ เอาง่ายๆบางท่านก็บอกว่าช่างออดทำไมไปได้แบบนี้แบบนี้ราคานี้ทำไมไปได้ ของผมมีไฟล์นะครับ ผมหักลบตัวไหนเนี่ยรู้ได้เลยนะครับ ไม่ใช่เดาว่าท่อเท่าไหร่กี่เส้นกี่เส้น สายไฟกี่เมตร ผมมีหมดนะครับทำไมเราถึงไปได้ ราคานี้ราคานี้เราทำไมถึงไปได้ นี่ครับ เรามีไฟล์เป็นไฟล์บอกว่า requirement นะครับ บอกได้เลย สามารถขอเขาเรียกว่าใบขอราคาง่ายๆเหรอนี่ ขอราคาเท่าอะไรเท่าไหร่นะครับนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ 0942493241 นะครับนี่หรือติดต่อทางช่องทางเพจนะครับโซล่าเซลล์101.com นะครับ.com นี่ภาษาอังกฤษนะครับ dot คือจุด com ก็ com นะครับหรือติดต่อทางเพจ Facebook ส่วนตัวนะครับ ช่างออดโซล่าเซลล์นะครับเอาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ